สรุปให้พอดแคสต์สนับสนุนโดยสำนักพิมพ์ Spacebook เรียนจากคนรู้จริง
เพราะอะไรเวลาที่เราต้องรอเราจึงรู้สึกว่าเวลามันผ่านไปนานเหลือเกิน วิทยาศาสตร์เขามีคำอธิบายให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับเซนเซแป๊ะวิทูลสูงกิจบูลในสรุปให้ Channel นะครับ ผมเชื่อว่าปรากฏการณ์เมื่อสักครู่เนี่ยครับ เราทุกคนน่าจะเคยเจอเนาะรถติดนานจังเลยนะครับ เมื่อไหร่จะขยับสักที เรารู้สึกเหมือนเวลาผ่านไป 10 นาทีแล้วด้วยซ้ำไป แต่พอเราเหลือบไปดูนาฬิกา เพิ่งจะผ่านไปแค่ 3 นาทีเท่านั้นเองนะครับ ตรงกันข้าม ทำไมเวลามันผ่านไปเร็วจังเลย เวลาเราดูซีรีส์ที่มันสนุก เล่นเกมที่เรารู้สึกว่า enjoy เนาะ เรารู้สึกว่าเหมือนเวลาผ่านไปแค่ชั่วโมงเดียว แต่เวลาจริงๆที่เราใช้ไปในกับการเล่นหรือการดูซีรีส์เนี่ยคือผ่านไปถึง 3 ชั่วโมงแล้วนะครับ เรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน และเราจะรับมือยังไง หรือมีวิธีเทคนิคอะไรบ้าง ที่จะช่วยให้เรารู้สึกว่าการรอมันไม่ได้นานเท่าที่เราคิดนะฮะ เบื้องต้นเนี่ยเรามาชวนพูดคุยกันก่อนว่าไอ้ความรู้สึกหรือว่าเวลามันยาวสั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้จริงไหมนะครับ ซึ่งคำตอบคือได้ครับ ในวงเล็บว่าหากพิจารณาในมุมของการรับรู้นะ คือในแง่ของวิทยาศาสตร์หรือการนับความยาวสั้นของเวลาเนี่ยมันคงเท่ากัน ถ้าเกิดการเคลื่อนที่หรือความเร็วแสงมันเป็นลักษณะเดียวกันแรงโน้มถ่วงประมาณนั้นพอเข้าใจภาพเดียวกันอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าการรับรู้ของเวลาเนี่ยอาจจะไม่เท่ากันได้ครับ แล้วมันก็มีหลายปัจจัยมากๆนะครับ มันมีการทดลองหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าอยากให้ลองไปสังเกตเหมือนกันนะ คนที่เขาคิดค้นหรือว่าทฤษฎีหรือว่าทำการทดลองนี้ขึ้นมาครับ เป็นนักจิตวิทยาที่ชื่อว่าคุณบล็อกแล้วก็คุณสาเคนะ เขาได้ทำการทดลองนี้ตั้งแต่ปี 1997 ไปวิเคราะห์งานวิจัยกว่า 20 การทดลอง แล้วเขาก็พบอะไรบางอย่างที่น่าสนใจครับ เขาพบว่าการประเมินแบบรู้ล่วงหน้านะฮะ มันทำให้เราเนี่ยประเมินเวลาได้แม่นยำกว่า ยกตัวอย่างเช่น ลองนับในใจ 3 นาที หมายถึงว่าให้เราคิดว่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปหยุดบอกกดกระดิ่งดังกิ้งตอนที่มัน 3 นาทีต่อจากนี้เนี่ยครับ สมองของมนุษย์เราเนี่ยจะสามารถกะเกณฑ์ 3 นาทีนี้ได้แม่นกว่าว่าเมื่อครั้งล่าสุดที่เรากินข้าวไปมันผ่านมาแล้วกี่นาที ครั้งล่าสุดที่เรากดเมาส์คลิกเมาส์ผ่านมาแล้วกี่นาทีครับ พูดง่ายๆคือถ้าเราไม่ได้โฟกัสมันเนี่ยครับ มองไปข้างหน้าแล้วเรากะเวลาเนี่ยเราจะทำได้แม่น แต่ถ้าเราคิดย้อนหลังเนี่ยฮะเราจะแม่นน้อยกว่า ดังนั้นเนี่ยคำอธิบายว่าเวลาสั้นยาวไม่เท่ากัน ก็อาจจะขึ้นกับการรับรู้หรือว่าการโฟกัสของเราด้วยนั่นเองนะครับคำว่าโฟกัสเนี่ยครับก็เลยไปสอดคล้องกับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นได้เหมือนกันนะ มันมีทฤษฎีตัวหนึ่งที่เขาชื่อว่า ประตูความสนใจนะครับซึ่งคนคิดค้นก็ไม่ใช่ใครครับก็คือคุณซาเคแล้วก็คุณบล็อกเนี่ยนะครับซึ่งเขาเอาทฤษฎีนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาตั้งชื่อว่า Attentional Gate Model นะครับพยายามอธิบายว่ามันเหมือนเวลาเนี่ยไหลผ่านประตูไปประตูหนึ่ง แล้วถ้าเรายืนอยู่ตรงหน้าประตูหมายถึงว่าเราโฟกัสกับการไหลของมันเนี่ยนะครับเราจะรู้สึก เวลาหรือรู้สึกถึงเวลารู้สึกถึงความยาวนานได้เด่นชัดมากขึ้นคือถ้าพูดเป็นภาษาเชิงจิตใจก็เหมือนกับเราเอาใจไปจดจ่อกับการไหลของเวลานั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ได้จดจ่อมันเหมือนเราไปยืนอยู่ตรงมุมใดมุมหนึ่งของห้องแล้วเราก็เอาความสนใจของเราไปอยู่ที่อื่นนะครับถ้าเราอธิบายแบบนี้มันก็จะสามารถทำให้เราเข้าใจได้ว่าเวลาเราต้องรอเราไปใส่ใจกับเรื่องของการรอก็คือการพูดถึงเวลาโดยตรงเหมือนเรายืนอยู่หน้าประตูของเวลานั้นๆใช่ไหมครับแต่ในขณะที่เราดูซีรีส์เรารู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมันเป็นเพราะว่าเราจดจ่ออยู่กับเนื้อเรื่องจดจ่ออยู่กับตัวละครจดจ่อกับการเล่นเกมจนเราไม่ได้เอาตัวเองไปยืนอยู่ตรงหน้าประตูของเวลานั่นเองนะครับมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าสั้นยาวมันอาจจะไม่เท่ากันจริงๆก็ได้ ผมรู้สึกว่าเป็นคำอธิบายในเชิงของการรับรู้ที่น่าสนใจมากๆนะครับ ทีนี้อันนี้มันเป็นเชิงทฤษฎีถูกไหมครับแล้วจริงๆเรื่องของประสาทวิทยากับสมองล่ะเกี่ยวข้องกับเรื่องของเวลาหรือความรู้สึกนานไหมก็มีงานวิจัยที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในเวลาใกล้เคียงกันครับเป็นงานวิจัยของคุณแรมเซเยอร์นะครับเขาทำในปี 1989 แล้วก็คุณเม็กซ์นะครับ ก็เป็นเวลาต่อมาปี 1996 เขาพูดถึงสารโดพามีนครับคือสารแห่งความสุขใช่ไหมครับฮอร์โมนที่จะหลั่งเมื่อต่อเมื่อเรากินของอร่อยทานกาแฟ หรือประสบความสำเร็จในการทำงานก็ได้นะครับเขาบอกว่าโดพามีนเนี่ยอาจจะมีความสัมพันธ์กับการควบคุมของนาฬิกาภายในครับ เจ้านาฬิกาภายในเนี่ยก็จริงๆก็มีงานวิจัยที่ระบุเอาไว้เหมือนกันนะว่าเฮ้ยมนุษย์เราทุกคนเนี่ยจะมีนาฬิกาภายในอยู่ด้วยกันทุกคนนะครับคนคิดค้นเนี่ยครับชื่อคุณมิเคลเทรสแมนนะเขาพูดถึงว่าสมองเนี่ยจะมีระบบจับเวลาภายในคล้ายนาฬิกาที่ประกอบไปด้วยเครื่องกำเนิดจังหวะนะครับตัวนับสัญญาณและระบบเปรียบเทียบซึ่งสามารถจะทำงานเร็วช้าได้ตามสถานการณ์นี่แหละครับเขาคิดเอาไว้แล้วก็มีคนมาต่อยอดว่าไอ้เร็วช้าเนี่ยขึ้นกับอะไรคำตอบก็คือขึ้นกับโดพามีนที่เราพูดถึง งานวิจัยของคุณแรมเซเยอร์เนี่ยครับแล้วก็คุณเม็กซ์เนี่ยเขาพบว่า โดพามีนเพิ่มขึ้นนาฬิกา ภายในใจของเราเนี่ยหรือนาฬิกาภายในเนี่ยครับจะเร็วขึ้น ส่งผลทำให้เราประมาณเวลาสั้นลงกว่าเดิมนะครับ ซึ่งโดพามีนคือสารแห่งความสุขนะเราจะเคยได้ยินที่บอกว่าไอน์สไตน์บอกว่าการนั่งอยู่กับสาวสวยหรือภาวะที่มีความสุขเวลาช่างสั้นเหลือเกินเนี่ยมันสอดคล้องกันนะครับในขณะที่ถ้าโดพามีนลดลงนาฬิกาก็จะช้าลงครับพูดง่ายๆคือถ้าเกิดคุณเครียด นะคุณจดจ่ออยู่กับความรู้สึกที่คุณไม่ต้องการการรอคือสิ่งที่คุณไม่ต้องการถูกต้องไหมครับมันก็เลยทำให้คุณเนี่ยมีความสามารถในการประเมินเวลานานเกินจริงนั่นเอง พอพูดแบบนี้แล้วก็เข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็มีหลักฐานยืนยันครับในกลุ่มคนที่มีโดพามีนขาดแคลนโดยการเป็นโรคนะก็คือโรคพาร์กินสันนั่นเองนะครับเขาจะรู้สึกถึงเรื่องของเวลาหรือการประมาณการเวลาเนี่ยได้ มีประสิทธิภาพน้อยลงอย่างมีนัยสำคัญนะซึ่งก็สอดคล้องกับหลักการและทฤษฎีนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีเรื่องของอิทธิพลและความเครียดนะซึ่งผมคิดว่ามันก็คือเรื่องเดียวกันของโดพามีนลดก็อาจจะเครียดง่ายอะไรประมาณนี้นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเรามีอารมณ์ลบเราจะทำให้เราเนี่ยประมาณเวลาได้นานขึ้นในขณะที่ถ้าเรามีอารมณ์บวกนะครับเรามีความสุขการประมาณเวลาก็จะสั้นลงนั่นเองนะ แล้วเราจะทำยังไงดีนะครับเมื่อเรารู้ว่าต้องรอนะครับหลังจากที่เราเข้าใจกลไกแล้วเวลาเรารู้เราต้องรอเนี่ยเราจะทำยังไงดีให้มันไม่รู้สึกว่านานจนเกินไปในทางวิทยาศาสตร์ก็ง่ายๆครับเบี่ยงเบนความสนใจแทนที่เราจะยืนอยู่ตรงประตูเวลาใช่ไหมครับเราก็หาอย่างอื่นทำซะหาหนังสือฟังเพลงดูวิดีโอเล่นเกมบนมือถือหรือคิดหรือว่าวางแผนเรื่องอื่นไม่ไปจดจ่ออยู่กับการรอหรือว่าการที่เรารู้สึกว่ามันนานนั่นเองนะครับยกตัวอย่างง่ายๆนะใครอาจจะเคยมีประสบการณ์แบบรู้สึกอึดอัดรู้สึกนานเวลาเราขึ้นลิฟต์ใช่ไหมครับ จริงๆแล้วกลไกการแก้ที่ง่ายมากแล้วก็สอดคล้องกับเรื่องนี้คือการติดกระจกการติดกระจกก็คือการเบี่ยงเบนโฟกัสจากการมานั่งโฟกัสว่าเมื่อไหร่จะถึงชั้นที่ฉันต้องการแต่กลายเป็นว่าเราจะใช้สายตามองตัวเองในกระจกมองเพื่อนมองคนรอบข้างหรือคนที่อยู่ในกระจกแป๊บเดียวก็ถึงแล้วเนี่ยครับคือการเบี่ยงเบนความสนใจเนาะอย่างที่2ครับเราทราบว่า อารมณ์ของเราหรือสารเคมีในสมองของเราจะมีผลต่อการประมาณการเวลาสั้นหรือยาวใช่ไหมครับดังนั้นเราพยายามทำให้อารมณ์ของเราเป็นเชิงบวกครับฟังเพลงที่ชื่นชอบคิดถึงเรื่องดีๆที่จะเกิดขึ้นหรือฝึกหายใจเพื่อลดความเครียดเพิ่มความสุขก็ได้ลดความเครียดก็ได้เหล่านี้ก็จะช่วยให้เวลาสั้นลงได้ในทางการรับรู้นะครับแล้วก็เรื่องสุดท้ายครับก็คือการสร้างเทคนิคสภาวะ flow นั่นเองนะซึ่งก็เป็นงานวิจัยที่ดังมากเลยของคนที่ชื่อว่ามิฮายี่นะครับเขาพูดถึงเรื่องของว่าเราจะรู้สึกเวลาผ่านไปเร็วมากๆเลยเวลาเราทำสิ่งที่เรารู้สึกว่า flow ใช่ไหมครับทำงานแล้วเพลินมากทำเอกสารแล้วเพลินมากทำงานศิลปะแล้วเพลินมากนะครับหรืออ่านหนังสือแล้วผ่านไปเร็วเหลือเกินนะไอ้พวกเนี้ยมันคือเรื่องของการสร้างสภาวะที่เรารู้สึกว่าเราทำงานได้ไหลลื่นและมันก็จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะรับรู้เรื่องเวลาเนี่ยได้สั้นลงนั่นเองนะไม่รู้สึกว่านานเกินไปนะครับโดยสรุปก็คือว่าการเข้าใจวิทยาศาสตร์เข้าใจเบื้องหลังการรับรู้ก็ช่วยให้เราสามารถที่จะรับมือหรือว่าจัดการกับการที่จะต้องรอแล้วรู้สึกว่านานได้นั่นเองนะครับกลับข้างกันก็คือเรารู้แล้วว่ากลไกอะไรที่ทำให้เรารู้สึกนานเราก็ใช้กลไกนั่นแหละครับย้อนสอนกลับไปหลอกสมองของเราเพื่อให้เรารู้สึกว่าจริงๆมันไม่ได้นานอย่างที่คิดนะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับแล้วลองช่วยบอกหน่อยว่ารู้สึกดีขึ้นไหมเมื่อต้องรอแล้วเดี๋ยวพบกันใน episode ถัดไปสวัสดีครับ
สรุปให้พอดแคสต์สนับสนุนโดยสำนักพิมพ์ Spacebook เรียนจากคนรู้จริง คุณเคยรู้สึกเหนื่อยกับการต้องกังวลเรื่องเงินในแต่ละเดือนไหมคะ อยากมีชีวิตที่ไม่ต้องมานั่งคิดมากเรื่องค่าใช้จ่าย หรือวางแผนอนาคตทางการเงินที่มั่นคงได้จริงๆจังๆสักทีใช่ไหม ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้พบกับคำตอบ Lifelong Rich นับจากนี้ไปต้องมีเงินใช้ตลอดชีวิต หนังสือจากปลายปากกาของเซนเซแป๊ะวิทูลสูงกิจบูล หนังสือเล่มนี้จะเปิดประตูสู่โลกแห่งความมั่งคั่งที่ยั่งยืน เผยเคล็ดลับจิตวิทยาการเงิน และวิธีที่ทำให้เงินกลับมาหาคุณได้อย่างไม่น่าเชื่อ มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์ทุกแพลตฟอร์ม